สวัสดีครับ ผมชัดเจนนะครับ ก็พอดี ผมทาทาทาแป้งนะก็ อากาศมันร้อนนะครับ ก็เลยทาแป้ง ทาแป้งเย็น ทาแป้งเย็นนะครับก็ วันนี้นะครับผมจะมีไอเดียใหม่ๆนะครับ ไอเดียที่แบบว่า เรื่อง มันไก่นะครับ มันไก่ที่เราเจียวต่อเดือน นะครับ คือ ผมมีไอเดียแบบว่าจากที่ว่าเราซื้อมันไก่นะครับ มันไก่ที่เราจะมาเจียวน้ำมันเนี่ย จากที่ว่าเราซื้อเดือนละ ร้อยโล จากที่ว่าเราซื้อเดือนละร้อยโล ร้อยโลก็โลละสิบบาทก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ วันนี้ ผมจะมา ทำให้ทุกคน ซื้อมันไก่น้อยลงนะต่อเดือนนะ อาจจะซื้อประมาณเดือนละ ห้าสิบโล หกสิบโล อะไรประมาณนี้ก็เราจะมาหารายได้ มันไก่นะครับ จากตัวจากตัวเอ่อ นี่นะฮะ จากตัวโครงไก่นะครับ โครงไก่ แล้วก็จากหนังไก่นะครับ พอดี ตัวโครงนะมันจะมีมันไก่ติดอยู่นะครับ พอดี โรงงานเขาดึงไม่สะอาด โรงงานเขาดึงไม่เกลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีว่า ดึงมันออกยังไง ทั้งตัวโครงไก่แล้วก็ หนังไก่นะครับ ก็อันนี้คือ หารายได้เสริมนะครับ หารายได้เสริมแบบว่า เราไม่ต้องไปซื้อมันไก่ต่อเดือน เดือนละร้อยโล เราจะซื้อเดือนละหกสิบโล เพราะว่า เราดึงมันไก่ตัวเนี้ย สะสมไปเลยเดือนหนึ่ง ก็เราต้องเอาไปแช่ในช่องฟิตนะครับ แช่ในช่องฟิตให้ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วเราค่อยออกมาเจียวทีเดียวต่อเดือนก็ เราหาให้ได้สัก วันละโล หรือว่าวันละสองโลก็พอ ถ้าวันละโล เดือนหนึ่งก็สามสิบวันก็สามสิบโล ถ้าวันละสองโล ก็เดือนหนึ่งก็หกสิบโล ถ้าเราได้หกสิบโล เท่ากับว่าเราไปซื้อมันไก่มาเพิ่มอีกสี่สิบโล ถ้าเราได้วันละโล เดือนหนึ่งสามสิบวันสามสิบโล เราก็ซื้อมันไก่เจ็ดสิบโล ก็ถือว่า ลดต้นทุนนะ ลดต้นทุนลงก็ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมมาผมถ่ายทำให้ ทุกคนได้ ลดต้นทุนลงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อมันไก่แบบว่าเต็มเต็มโล โอเค ไป ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวก็เป็นโครงนะครับ เป็นโครงนะครับ ก็วิธี วิธีที่เราจะดึงมันไก่ออกนะ จาก ที่โรงงานเขาดึงออกไม่หมดนะครับ เราก็มาดึงไว้สะสมไว้ ก็นี่เลยนะฮะ มันจะเป็น นี่เลยที่อยู่ตรงนี้ ที่อยู่ตรงอ่า ที่อยู่ตรงตูดมันนะครับ นี่ นี่นะมันจะอยู่ข้างในนี้นะครับมันจะเป็นแผ่นเลยนะ บางตัวก็มีเยอะนะครับเราก็ดึงออกเลย นี่นะมันจะติดอยู่ข้างในนี้ เราก็ดึงไปเรื่อยๆนะพอเราดึงได้เสร็จปุ๊บ เราก็เอามาใส่ถุงไว้ อันนี้เดี๋ยวผมจะหาตัว ที่มันมันเยอะๆหน่อย ก็นี่นะครับมันจะเป็นมันแบบนี้ นะครับมันแบบนี้ เราก็ดึงออกเลยเราก็ดึงออกแบบนี้นะ เป็นมันไก่ เราก็ใส่ถุงไว้ ก็นี่นะครับก็ดึงไปเลย ดึงมันออกไปเลย นะดึงแบบนี้ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นมันเลย มันมันเราก็ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้เนี่ยมันจะสะสม สะสมไปเป็นเดือนนะครับเดือนหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะ เดือนหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ สามสิบโลสี่สิบโลได้อยู่เพราะว่ามันจะรวมกับมันหนังไก่ด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะไปดึงมันหนังไก่ให้ดูกันเลยนะ ก็เดี๋ยวนี้เราต้องดึงให้มันเสร็จก่อน ก็โอเคนะครับก็ ต่อไปมาถึงดึงมันตรงหนังไก่นะ ก็ที่ดึงเพราะอะไรเพราะว่า จะได้ทอดให้หนังไก่มันจะได้กรอบๆนะครับเพราะว่ามันมันติดอยู่ ก็นี่นะครับมัน นะ เราก็ดึงมันออกแบบนี้เลยนะ นี่เลยมันมันจะออกเป็นเส้นแบบนี้เลย นี่นะครับ ดึงไว้นี่นะมัน แล้วก็มาใส่ถุงไว้ แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆนะครับ ก็สิบโลนะครับสิบโล สิบโลจะได้มันไก่อยู่ประมาณ สองกิโลนะครับสองกิโลก็ มันไก่จะได้สองกิโลหนังไก่ก็จะเหลืออยู่ประมาณแปดกิโลแปดกิโลก็จะขายได้ อ่า ประมาณเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาททุนก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราก็จะได้กำไรตรง หนังไก่ด้วยเอ้ยตรงมันไก่ด้วยนะครับจะได้กำไรสองต่อ ก็ วิธีนี้ ก็จะได้ลดต้นทุนซื้อมันไก่ ทุกๆสิ้นเดือนจะได้ลดต้นทุนได้นะครับ นี่เลย ก็นี่นะครับเราก็ดึง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เลยหนังไก่ อันนี้เลยนะมันไก่ ก็นี่นะครับเป็นมันไก่นะครับมันไก่ ก็อันนี้ก็สองโลนะครับดึงได้สองโลโอเค เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ช่องฟิตกันเลยนะครับ นะฮะก็โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ดึงหนังไก่นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นะครับที่ผมดึงหนังไก่นะก็เพราะว่า ลด ค่าใช้จ่ายสิ้นเดือนนะ จากที่เราซื้อ หนึ่งพัน ก็กลายเป็นว่าเรามาซื้อหกร้อย เจ็ดร้อยนะเพราะว่าเราดึงหนังไก่นะเราดึงสะสมไว้ เราดึงสะสมไว้ทุกๆสิ้นเดือนนะครับ ก็สะสมวันละสองโลนะสองโล วันละสองโลตกสิ้นเดือนก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบโลหกสิบโลก็บางทีวันหนึ่งก็ อาจจะไม่ถึงนะอาจจะไม่ถึง สองโลฮะวันหนึ่งก็จะประมาณโลนึงหรือว่าโลครึ่งอะไรอย่างนี้ ก็ ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะนะครับโดยที่เราซื้อมันไก่น้อยลงก็พอดี มีพี่นะครับมีพี่คนหนึ่ง เขาแนะนำผมมานะผมก็เลยลองเอามาทำดูซึ่งมันได้ผลครับมันได้ผล ก็ ผมไม่ต้องซื้อมันไก่พันหนึ่งนะก็อีก ผมซื้อหกร้อย เจ็ดร้อยก็เหลือประมาณสามร้อยผมก็เอาไปซื้อค่าขนม ค่านมนะให้ลูกนะครับก็โอเค สำหรับ คลิปนี้นะผม หวังว่า น่าจะมีประโยชน์นะครับให้กับพี่ๆน้องๆหลายคนนะครับจะได้ลดต้นทุนนะครับก็ก่อนที่เราจะ ดึงหนังไก่นะเราไม่ต้องใส่ถุงมือนะครับเพราะว่ามันจะดึงมันไม่ได้เพราะว่ามันลื่น มันลื่นเพราะฉะนั้นเราต้องใช้มือเปล่านี่แหละมือเปล่าแต่ว่าเราต้องทำการล้างมือนะล้างมือให้มัน สะอาดเรียบร้อยนะครับก็โอเค เดี๋ยวผมต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะก็ ผม จะมาให้ความรู้นะครับบ่อยๆนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม พัฒนาคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ